เอาละครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่โอ๊ตอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันข้างนอกบ้างเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะฮะก็มีหลายคนถามพี่หมอเข้ามาว่าเฮ้ยพี่หมอใช้หูฟังอะไรเห็นในซุกสตรีมเลยใช่ไหมคือเห็นรีวิวเมาส์กับคีย์บอร์ดไปแล้วแต่ว่าไม่เคยรีวิวหูฟังนะฮะก็ขอมากันเยอะก็เลยจะจัดให้ละกันนะฮะหูฟังที่พี่หมอใช้นะครับเป็นหูฟังของ Logitech นะครับแน่ จี หกสามสาม เป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็คือ surround นะครับรอบด้านเหมือนกับเจ็ดลุมเจ็ดลำโพงจุดหนึ่งก็คือมีซับวูเฟอร์ด้วยเล่นเกมเนี่ยขอบอกเลยว่าคุณภาพนี่สุดยอดมากเพราะว่าเสียงเนี่ยถ้าวิ่งนะมาจากข้างๆคือได้ยินเลยว่าแบบวิ่งมาจากทางไหนนะฮะก็ดีไซน์นี่เลยดูของจริงเลยดีกว่าครับ ของจริงจะบอกว่าเป็นหูฟังที่สีสวยมากนะ แล้ว ด้านข้างครับนี่ข้างหลังจะมีปุ่มด้วยนะตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงครับผม นะแล้วตรงเนี้ยจะมีปุ่ม จี หนึ่งถึง จี สาม อยู่ตรงนี้นะฮะ จี หนึ่ง จี สาม เอาไว้ทำอะไรคือมันคล้ายๆกับเป็น macro ที่คีย์บอร์ดกับเมาส์อะแต่งงมาว่าเฮ้ปกติ macro เรากดที่ที่นิ้วข้างๆใช่ไหมเป็นการลัดปุ่มลัดนู่นลัดนี่แล้วที่หูฟังอะใส่ไปเพื่ออะไร สำหรับพี่หมอเองนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่อัดเพลงหรือว่าเราต้องมีการ record เพลงแล้วก็กอไปกอมาใช่ไหมครับการที่เราบันทึก นะบันทึกค่าต่างๆเอาไว้ที่ตัวหูฟังครับผมทำให้เราไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเอามือไปจับเมาส์แล้วก็นั่งกดกิ๊ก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 มันช่วยสะดวกสบายมากๆนะฮะตัวเนี้ย นะก็เลยทำให้ค่อนข้างสะดวกถ้าใครจะอัดเพลงนะเซตแบบว่ากอ record ลบหรืออะไรพวกนี้นะครับเซตได้แล้วก็มีปุ่ม mute ไมค์อยู่ตรงนี้ด้วยแต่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 หูฟังอันนี้ครับ ที่ประทับใจพี่หมอนะคือมันไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยความงามหรือว่าประสิทธิภาพของมันอย่างเดียวสงสัยมาว่า พัง หูฟังทำไมมีสายสองเส้น ไล่มา ไล่สายมา ปรากฏว่าที่ปลายของสายครับ มีอยู่สองอันนะ เป็นตัว สาย ยู เอส บี อันนึงนะครับแล้วก็เป็นสาย สามจุดห้า หนึ่งอันเฮ้ยให้มาทำไมสองอันน่ะคีย์บอร์ดอันเดียวมีสองสายเลยเหรอบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันควรจะใช้ทีละอันฮะแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะถ้าเกิดเป็นของ สามจุดห้า คือสามารถใช้กับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือหรือว่าเป็นตัวแท็บเล็ตแบบนี้ได้นะนี่แท็บเล็ตคู่ใจของพี่หมอเองซึ่งเราก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยพร้อมกับเป็นไมโครโฟนในตัวด้วยดังนั้นใช้กับ iPhone ได้ครับ Samsung Oppo Huawei หรืออะไรก็ตามนะที่เกิดจะใช้เป็นมือถือสามารถใช้ได้นะโดยเจ้าตัวเส้นนี้นะครับมันจะมีรีโมทควบคุมมาให้ครับนะ นี่ตรงนี้ นะรีโมทตรงนี้ สามารถแบบเปิดปิดไมโครโฟนเร่งเสียงลดเสียงตรงนี้ได้ นะก็สะดวกแล้วก็สายอ่ะมันถอดออกได้นะเว้ยคือจริงแล้วที่หูฟังอ่ะแกไม่จำเป็นต้องเสียบสองอันพร้อมกันก็ได้ฮะนะส่วนอันนี้ก็คือเป็น ยู เอส บี เสียบเข้าคอมธรรมดาหูฟังนี้ไม่ใช่ wireless นะฮะต้องต้องเสียบเข้านะถึงจะใช้ได้แต่ปัญหาก็คือ เฮ้ยแล้ว สำหรับพี่หมอเองอ่ะบางคนจะเห็นใน stream บ่อยๆว่า พี่หมอเสียบสองสายเลย ว้าสงสัยมะว่าทำไมถึงพี่หมอต้องเสียบสองสายนี่มันเป็นความพิเศษโคตรๆของหูฟังอันนี้เลยนะที่พี่ชอบมากซึ่งหูฟังตัวอื่นอ่ะมันไม่มีเว้ยคือมันสามารถเสียบสองสายพร้อมกันแล้วใช้สองสายพร้อมกันได้จะใช้ในกรณีไหนนั้นเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ เอาละครับนี่ก็คือหูฟังของพี่หมอนะครับเมื่อใช้สองสายคู่กับไมโครโฟนครับ จุดประสงค์ของมันก็คือเอามาใช้คู่กับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ซึ่งปกติเนี่ยรูของคอนเดนเซอร์เสียบไว้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ยินเสียงตัวเองในขณะที่จัดรายการได้ครับนะโดยเฉพาะสายสตรีมมิ่งนะครับพี่หมอคิดว่าเราควรจะได้ยินเสียงตัวเองในขณะพูดเพราะว่าทำให้เราสามารถกะได้ว่าตอนนี้เสียงมันดังเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเสียงเบาเกินไปไหมนะและก็เวลาคนอัดเพลงเนี่ยก็ฟังดนตรีแล้วควรจะได้ยินเสียงพูดตัวเองเนี่ยเวลาร้องแบบ real time ครับเราสามารถ generate เสียงตัวเองเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะแต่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 มันจะมี delay ครับประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม วินาทีซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกขัดหูขัดตาได้ นี่เลยเป็นจุดประสงค์ว่าทำไมหูฟังของ Logitech อันนี้นะครับสองสายถึงถูกใจพี่หมอสุดๆเลยนะ นะครับแล้วก็ในส่วนของหูฟังเนี่ยก็จริงแล้วชอบทุกอย่างเลยนะแต่ขอติอย่างเดียวครับคือเรื่องสีเว้ยสีของหูฟังคือเวลามันมีแสงอะ แสงมันสวยสวยมากๆเขาบอกเลยว่าสวยสุดๆนะวิบวับวิบวับเปลี่ยนแสงได้เว้ยแต่ เวลาใส่แล้วอะ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เอาละครับเห็นไหมหูฟังเนี่ย แสงอยู่ไหนไม่เห็นแสง แล้วกูจะโชว์อะไร ต้องทำอย่างนี้ไง กลับด้านหูฟังฮะแม่งเอาด้านที่มีแสงมาอยู่ด้านหน้าแทนเห็นไหมอยากจะโชว์แต่ว่าเสียงก็สลับซ้ายขวาเล่นเกมไม่ได้นะเนี่ย เห็นไหมว่าแสงอะมันอยู่ข้างหลังเว้ยใส่หูฟังอะแต่คือเวลาเราเล่นอะเราก็โชว์ใช่ไหมเราก็อยากจะให้อะมันอยู่ด้านหน้าเว้ยแต่คือแสงมันดันไปอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมเลยทำให้โอ้โหเวลาออกกล้องนี่พาราสีของหูฟังนี่ดับหม่นหมองเลยฮะก็ต้องฝากผู้พัฒนาไปด้วยว่า เอาสีมันมาอยู่ข้างหน้าเถอะอยากโชว์คือใช้เนี่ยคืออยากโชว์สีเว้ยให้มันแบบเออสวยงามสดใสนะทีนี้ก็นั่นแหละฮะประมาณนั้นเลย เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหูฟังที่พี่หมอได้เลือกมาใช้นะครับก็เป็น Logitech จี หกสามสาม นะครับถ้าเกิดใครถูกใจชอบยังไงก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูได้นะก็ใส่แล้วนุ่มหูสบายหูเสียงดังชัดเจนดีนะฮะแล้วก็ประโยชน์อย่างที่บอกไปมีสองสายนะครับซึ่งเหมาะกับตระกูลสาย cast เกมหรือว่าทำร้องพงร้องเพลงแบบพี่มากนะก็ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ราคาก็ถือว่าไม่ได้หนักมากครับยังไงก็อย่าลืมลองไปหาซื้อใช้กันดูได้นะอันนี้ก็ นะตามคำขอครับขอมากันเยอะก็เลยทำให้จริงๆแล้วว่าแบบจะไม่จะไม่ได้ทำแล้วนะฮะก็คิดว่าไม่คิดว่าหลังไมค์จะมีคนขอมาเยอะขนาดนี้อ่ะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าชอบสนใจอุปกรณ์ตัวไหนของพี่หมอหรือว่าอยากให้พี่หมอรีวิวอะไรก็ลองบอกขอกันได้ครับเผื่อพี่หมอสามารถจะหาของตัวนั้นอ่ะมาทดสอบมาใช้แล้วก็มารีวิวให้น้องๆดูได้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด Follow ใน Facebook นะครับเพจอยู่ใต้ลิงก์เลยในนั้นจะมีสตรีมลับมีอะไรอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะมีคลิปต่างๆที่ไม่ซ้ำกันใน YouTube ครับนะวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย